สวัสดีค่ะคุณแม่ทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงภาวะความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์ ภาวะนี้อาจส่งผลกระทบต่อทั้งคุณแม่และลูกน้อยในครรภ์ หากไม่ได้รับการรักษาดูแลอย่างเหมาะสมและทันท่วงที อาจนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงได้ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับสาเหตุ อาการวิธีป้องกัน และแนวทางการดูแลสุขภาพสำหรับคุณแม่ที่มีภาวะความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์ เพื่อให้การตั้งครรภ์เป็นไปอย่างราบรื่นที่สุด ไปรับชมกันเลยค่ะ ความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์ หรือภาวะครรภ์เป็นพิษภัยเงียบที่คุณแม่ต้องระวัง ภาวะครรภ์เป็นพิษ เป็นภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นในหญิงตั้งครรภ์ มักมีอาการในช่วงอายุครรภ์มากกว่า ยี่สิบ สัปดาห์ขึ้นไป สาเหตุหรือปัจจัยเสี่ยงของภาวะครรภ์เป็นพิษ ระบบภูมิคุ้มกันเกิดความผิดปกติ มีโรคประจำตัวเรื้อรังก่อนการตั้งครรภ์ หลอดเลือดบริเวณรกมีความผิดปกติ หรือกรรมพันธุ์ หญิงตั้งครรภ์ที่เป็นกลุ่มเสี่ยง ได้แก่ ตั้งครรภ์เมื่ออายุตั้งแต่ สามสิบห้า ปีขึ้นไป มีประวัติครรภ์เป็นพิษในครรภ์ก่อน มีภาวะอ้วน การตั้งครรภ์แฝด การมีโรคประจำตัวเช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคไต โรคแพ้ภูมิตัวเอง ระดับของภาวะครรภ์เป็นพิษ แบ่งออกเป็น สาม ระดับ ระดับไม่รุนแรง ระดับรุนแรง และการเกิดภาวะชัก ระดับไม่รุนแรง มีอาการบวมปานกลาง ตรวจพบโปรตีนในปัสสาวะ ความดันโลหิตสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ มิลลิเมตรปรอท ระดับรุนแรง ความดันโลหิตขึ้นสูง หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตรปรอท มีอาการปวดศีรษะ มีอาการตาพร่ามัว จุกเสียดแน่นบริเวณลิ้นปี่ การเกิดภาวะชัก มีอาการชักเกร็ง หมดสติ อาจทำให้แม่และเด็กได้รับความเสี่ยงถึงขั้นเสียชีวิต ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น ผลกระทบต่อมารดา อาจเกิดภาวะเลือดออกในสมองหรืออวัยวะต่างๆ มารดาเสียชีวิต มีภาวะน้ำท่วมปอด หรืออาจต้องยุติการตั้งครรภ์ ผลกระทบต่อทารก ทารกเสียชีวิตในครรภ์ ทารกเจริญเติบโตช้าในครรภ์ เกิดการคลอดก่อนกำหนด รกลอกตัวก่อนกำหนด เป็นต้น คำแนะนำ ควรฝากครรภ์ตั้งแต่ระยะแรกของการตั้งครรภ์ ฝากครรภ์ตามนัดอย่างสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงอาหารลดเค็มและไขมันสูง หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และคาเฟอีน สังเกตอาการผิดปกติ หากมีอาการปวดศีรษะตาพร่ามัวจุกแน่นลิ้นปี่ ควรมาพบแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจากงานห้องคลอด โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเจ็ด